สวัสดีค่ะ พบกับช่องเดอะพัทยานิวนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ชลบุรีค่ะ เรามางานครัวคุณต๋อยยกทัพมาที่เซ็นทรัลชลบุรีค่ะ งานนี้นะคะมีถึง 5-14 เมษายนนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ รวมร้านอร่อยร้านเด็ดมากกว่า 60 ร้านนะคะ ที่เซ็นทรัลชลบุรีณลานโปรโมชั่นชั้น 1 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเปิดกันก่อนนะคะ แล้วจะพาไปชมร้านอร่อยร้านดังค่ะ
สวัสดีจังหวัดชลบุรีชาวชลบุรีอยู่ไหนจ้า นี่นะคะก็ต้องขอกราบสวัสดีนะคะไปยังทุกท่าน แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเซ็นทรัลชลบุรีครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับเซ็นทรัลชลบุรีครับคืออันนี้เป็นครั้งแรกของครัวคุณต๋อยเลยครับแล้วก็
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณพี่น้องชาวชลบุรีมากๆครับขอบคุณเซ็นทรัลชลบุรีมากๆครับแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ที่อยู่ในชลบุรีนะครับ
ครับ
เรียนเชิญนะคะคุณอาตี
เรียนเชิญอาทิตย์ครับ
เรียนเชิญค่ะ
ขีมาเดวาเผื่อมีเพลงประกอบไง
หลายคน อะไร หลายคนถามว่า คุณอาทิตย์เนี่ยเป็นใคร
เป็นใครครับ
นะก็เป็นพ่อคุณไตรภพโยพัฒน์
ไม่ใช่เป็น
เป็นน้อง
พ่อน้องชายคุณ
น้อง
เขาเป็น
นามสกุล
ไตรภพ
น้อง
เดียวกัน
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรีค่
สวัสดีค่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ะ
ะ
ถัดมาคุณอำไพศักดานุกูลจิตสไลด์วิสกี้ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุร
ครับ เชิญครับ
ชลบุรี
สวัสดีคีรับ
อบต.ชลบุรีนะครับ
และก็ลำดับถัดมาค่ะคุณเบญจวรรณสุวานิชค่ะนายกเทศมนตรีตำบลเสม็ดค่ะ
เชิญครับ
อันนี้ต้องขอประคองเลยเป็นสนิทกับญาติผู้ใหญ่ทางสัตหีบเลยค่ะ
คุณ
แล้วก็ถัดมาค่ะคุณสุวิมลตรวงวุฒิกุลค่ะประธาน YEC จังหวัดชลบุรี
มา ไว้ที่ชลบุรีวันนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
และแน่นอนค่ะพี่อ้อพี่โก้เตรียมตัวดีนะคะคุณธรรมกรวิชาชัยค่ะผู้จัดการแผนกการตลาดตัวแทนจากบริษัท
ไม่ใช่คนนั้นคนนี้
WP Energy จำกัดมหาชน
ขอโทษครับขอโทษครับ
คนนี้
ผู้จัดจำหน่ายเวิลด์แก๊สอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ
เวิร์แก๊สครับเวิร์แก๊ส ครับ แก๊สหมดกดสั่งเวิร์แก๊สครับ
ใช่เลยนะคะ
เ
5ครับ
สี่
4 3 2 1เริ่มได้
และนี่ก็เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นนะครับงานครัวคุณต๋อยยกทัพที่เซ็นทรัลชลบุรี
ชลบุรี
อย่างเป็นทางชลบุรีนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวยังคงอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวตามกันมานะคะ เราจะพาไปดูร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยอร่อยค่ะ ที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อมากคะแนน 10 เต็ม 10 กันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ร้านแรกนะคะ ร้านหมูโชกุนค่ะ ร้านนี้เราต้องแวะต้องซื้อต้องชิมกันแล้วนะคะ ลองไปดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ แกงคั่วหอยขมนะคะ ชุดละ100เท่านั้นนะคะ หอยขมนะคะ แกะให้แล้วค่ะ ตัวโตๆอ้วนๆเน้นๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ผัดหมี่นครปฐมนะคะกล่องละ40 บาท 3 กล่อง100นะคะ เป็นผัดหมี่โบราณย้อนยุค เปรี้ยวซอสมะขามน้ำตาลโตนดค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำนะคะปลาดุกทอดกรอบนะคะ ผัดพริกขิงนะคะ ชุดเล็ก100 บาท ชุดใหญ่200นะคะ หมูนุ่มธรรมชาติ อร่อยไร้มันหอมหวานน่าทานมากๆค่ะ ทานคู่ข้าวสวยข้าวเหนียวนะคะ ร้อนๆคู่กันคู่กันค่ะ อันนี้เป็นหมูที่ไร้มันนะคะ หอมหวานทานง่ายค่ะ หมูนุ่มธรรมชาตินะคะ มีอยู่2แบบนะคะ เลือกทานกันตามชอบเลยค่ะ เราอยู่ที่ร้านโคตรเกี๊ยวนะคะ ที่นี่นะคะ มีเกี๊ยวให้ท่านเลือกทานเยอะมากเลยค่ะ มีกุ้งล้วนนะคะ เกี๊ยวหมูกุ้งเล็ก เกี๊ยวไก่กุ้งเล็ก เกี๊ยวไก่กุ้งใหญ่ เกี๊ยวหมูกุ้งใหญ่ค่ะ ต้องร้านนี้เลยนะคะนี่ค่ะ จัดเต็มๆแน่นๆเต็มกล่องพร้อมเสิร์ฟค่ะ เกี๊ยวที่นี่นะคะเป็น signature นะคะ ที่จะต้องทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะนี่ค่ะ เสิร์ฟคู่กันคู่กันค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำนะคะ ทอดมันกุ้งร้านนี้ชิ้นโตๆค่ะนะคะถ้วยละ50 บาทชิ้นโตๆเน้นๆนะคะ นี่ค่ะ ต้องร้านนี้เลยนะคะ โคตรเกี๊ยวนะคะ ที่นี่ก็จำหน่ายทอดมันกุ้งด้วยค่ะ ร้านต่อมานะคะหนึ่งสตรีทฟู้ดค่ะ เรามาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะหมึกพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมเสิร์ฟค่ะ ชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละ150 200 250ค่ะ
ร้อนๆเลยนะคะโอ้น่าทานมากๆเลยค่ะ ว้าวนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ และอยากจะแนะนำนะคะที่น่าทานมากๆค่ะหมึกไข่ทอดนะคะหมึกตัวโตๆเป็นไม้ๆแบบนี้เลยค่ะ140 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะน่าทานมากๆค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ไข่ทะลักออกมาเลยค่ะ แบบนี้แน่นๆเลยนะคะ มีไข่ทุกตัวแน่นอน อีกร้านนะคะ ลูกหยีอันดามันค่ะ ที่นี่นะคะ ตามมาดูเลยค่ะ มีสินค้าให้ท่านเลือกทานมากมายเลยนะคะ มีลูกหยีสดไม่มีเมล็ด ลูกหยีหยาบไม่มีเมล็ด ลูกหยีกวนไม่มีเมล็ดนะคะ ที่นี่พร้อมทานนะคะ นอกจากลูกหยีก็ยังมีอินทผลัมค่ะนะคะ อยากให้ทุกท่านมาเลือกซื้อเลือกทานนะคะ แล้วก็มีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นกล้วยตากนะคะ ที่นี่นะคะ ทานแล้วสุขภาพดีนะคะ ได้ประโยชน์เน้นๆแน่นอนต้องแนะนำนี่ค่ะ ลูกหยีอันดามันค่ะ ขอฝากร้านนี้ด้วยนะคะ ที่งานครัวคุณต๋อยค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่นะคะ ร้านใบเฟิร์นหมูกระจกค่ะที่นี่นะคะ มีน้ำพริกให้เลือกทานกับหมูกระจกของร้านนะคะ อร่อยมากๆเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ามีน้ำพริกอะไรกันบ้างที่นี่หมูกระจกเขาอร่อยแน่นอนค่ะ
แล้วมีตาแดง
มีน้ำพริกมากมายให้เลือกทานเลยนะคะ มีน้ำพริกตาแดงน้ำพริกกุ้งนะคะ น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกไข่เค็มค่ะ น้ำพริกแมงดาก็มีนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ มาเลือกทานหมูกระจกพร้อมน้ำพริกเยอะแยะมากมายน่าทานมากๆค่ะ ต่อกันเลยนะคะเราอยู่อีกร้านเด็ดร้านดังค่ะซ้งเสรีทองนะคะ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งค่ะ ร้านนี้อร่อย confirm จริงๆค่ะ ชิมมาแล้วค่ะ ขออนุญาตค่ะ แล้วเราก็แวะมาที่นะคะสองแม่ข้าวเกรียบเงินล้านค่ะข้าวเกรียบที่นี่อร่อยอร่อยนะคะ แล้วมีน้ำจิ้มอร่อยอร่อยมาดูกันค่ะ เป็นน้ำพริกเผาไข่เค็มนะคะ เน้นๆเลยนะคะ โอ้ นี่นะคะเอามาชิมกันค่ะ กรอบและเข้ามากๆเลยค่ะ กับน้ำพริกเผาไข่เค็มนะคะ ทางร้านก็ยังมีปลาหวานนะคะ ถุงละ 60 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นปลาหวานแบบโบราณที่เราเคยกินเสียบไม้เมื่อก่อนนะคะ แล้วก็ยังมีค่ะข้าวเกรียบปูนะคะข้าวเกรียบปลานะคะทานคู่กับน้ำจิ้มแบบเข้ากันมากๆ ขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะสองแม่ข้าวเกรียบเงินล้านค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กันที่ครัวรสหนึ่งนะคะ ร้านนี้แซ่บๆแน่ๆนะคะ มาดูกันที่น้ำจิ้มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ให้ท่านเลือกทานทั้งสองแบบเลยนะคะ ว้าวน่าทานสุดๆนะคะ ครัวรสหนึ่งนะคะ เป็นหมึกย่างชลบุรีค่ะเรามีหมึกไซส์ใหญ่ค่ะ น้ำจิ้มก็ทำจากน้ำมะนาวแท้ๆนะคะ แมงกะพรุนน้ำมันงาค่ะ เรามี กุ้งอบด้วยนะคะที่นี่นะคะ ร้านนี้ขอแนะนำเลยนะคะ อร่อยแซ่บทุกเมนูนะคะ ย่างกันร้อนๆทานร้อนๆกับน้ำจิ้มมะนาวสดๆเลยค่ะน่าทานสุดๆไปเลยนะคะ กับร้านครัวรสหนึ่งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวงานครัวคุณต๋อยยกทัพที่เซ็นทรัลชลบุรีนะคะ ที่ลานโปรโมชั่นชั้น1ค่ะ งานมี 5-14 เมษายนนี้นะคะ มาเลือกมาทานมาช็อปมาชิมร้านเด็ดร้านดังนะคะ ที่เซ็นทรัลชลบุรีค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปทานของอร่อยๆกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ